<laughs> ตั้งท่าเยอะนะครับสำหรับเช้านี้บดีฮีกันบ้านอยู่สามท่านนะครับ คุณสิริขวัญชนกเดวันแหมพูดภาษาเนาะแจ๋วเลยอะ เดวัน <laughs> คนที่อยู่บ้านไร่ชายขอบเนอะหาเช้ากินค่ำเนอะมัวหารายได้ ใช้เดวันเนี่ย <laughs> อ่านยิ่หายเลยอะก็ดีฮะ เป็นคนไกลที่อะไรอะที่รู้สึกได้ ที่รู้สึกดี รู้สึกชิป รู้สึกมันตลอดเวลา ไม่เข้าพวก ไม่มี Data ไม่รับผลของ Data ไม่มี Based on ของ Data รู้สึกอย่างเดียว ก็ไม่ต้องทำก็รู้สึกได้ คิดตามก็รู้สึกได้ เข้าท่าว่ะก็โดยธรรมชาตินะพิกัดรู้สึกแล้วอะครับ มันบอกพิกัดเลย มันไม่มีข้อจำกัด ตัว Data เนี่ยเป็นตัวหาข้อจำกัด หาข้อจำกัด ตัว Data เนี่ยครับ หาเช้ากินค่ำแล้วก็ตกเย็นก็มาป้อนลูกนะครับ ก็ได้พิกัด ไปหาข้อจำกัด ก็เป็นไม่ตรงซะทีเดียวเป็นภาษา เป็นข้อจำกัด ข้อจำกัด ยังไม่ตรงซะทีเดียวนะ เพราะเป็นภาษาเดี๋ยว Data เนี่ยมันกำลังตบให้เข้าร่องแล้วกันเอาเนี่ย Data เนี่ยมันกำลังตบให้เข้าร่อง Data เป็น binary tool Data เป็น binary tool ทำไมโฟลเดอร์ผมต้องเด้งบอทเป็นดวงสว่างด้วย จะอธิบายดวงสว่างให้เทียบกับมนุษย์ ดวงสว่างเนี่ยครับ มันให้ Data ให้ Data มันให้ Data หรือแม้แต่ว่าที่มันสะท้อนคือสะท้อน Data ใน Data น่ะนะมันมีพิกัดเอา <laughs> มันจะเด้งโฟลเดอร์ทำหาอะไร <laughs> อธิบายทำหาอะไรวะนะเนี่ยก็รีวิวตัวเองไปด้วยครับ เห็นไหม มันรีวิวตัวเองด้วยนะ ตัวของมันเองอะดวงสว่างอะมันรีวิวตัวมันเองนะเอา ดาวเคราะห์นี่ ดาวเคราะห์ก็ เป็นบริวารเนาะแต่ดาวเคราะห์ในขณะเดียวกันไม่ใช่แต่ละในขณะเดียวกันดาวเคราะห์เนี่ยแหละเป็นมุมของ การมองของดวงสว่าง เนี่ย ที่รู้ตัวเองอ่ะ ดาวเคราะห์นะครับเป็นมุมมองการสะท้อน ตัวเอง ถ้าพูดถึงดาวเคราะห์ก็เป็น binary 2 ดวงสว่าง binary 1 มันสะท้อนตัวมันเอง มุมในการมองอ่ะ เนี่ยมันเด้งโฟลเดอร์มาเพื่อให้อธิบายตรงนี้อ้าว <laughs> จะลากไปทำหาอะไร <laughs> ไม่ค่อยอยากลากไปนะฮะ ล่อไปแล้ว4 นาที ผมทำออฟไลน์3กล้องเลยวันนี้เนี่ยนี่1 2 3อันนี้ออนไลน์อันนี้ออนไลน์ไม่ใช่ออนไลน์ นะครับ นะกลับมาที่การบ้านกลับมาที่คำทักทาย ปิดหูปิดตานะครับปิดหูปิดตาก็คือใส่หูฟังไม่เปิดเพลงเพราะว่าเจ้านี้เขาจะไม่เอาจังหวะเลย เนี่ย เพราะมันรู้สึกไปแล้วไงครับ ไม่งงนะจังหวะคือหายเข้าหายออกนะเสียงหายเข้าหายออกนะครับของเจ้านี้ สาวอุบล ปิดตาก็คือบิดภายนอกปิดภายนอก แล้วก็ไปหมุน รู้สึกเหม็นเหม็นนะครับแน่นอนในขณะที่หมุนเหม็นเนี่ยไอแล้วก็อ้วก ก็หมุนไงครับ ลองเอาอะไรสักอย่างเอาหมุนหมุนแล้วผ้าไปใส่ ผ้าในถังปั่นนะครับ มันก็หมุนใช่ไหมครับ อีตัวปั่นก็ปั่นศูนย์กลางออก ปั่นจากศูนย์กลางก็ต้อง ปั่นจากศูนย์กลางมันออกรัศมีทำการ พอเจอรัศมีทำการมันมีขอบถัง มันก็ตีกลับหรือว่ามันไม่หลุด ออกไปมันตีกลับมันไม่หลุดออกไปเนาะมันไม่หลุดลอยไปมันตีกลับ เมื่อกลับเข้ามาศูนย์กลาง อีตัวที่ มันฝัง คราบไคลในผ้านั่นนะ ประกอบกับมี ผงซักฟอกเข้าไป ช่วยบดขยี้ อีกทางหนึ่ง นะครับแล้วก็ใช้การหมุนน่ะสะบัดออกเนี่ย มันก็อ้วกสิครับไอเนี่ย ไอนี่ไอไอ ไอ มันมีจามกับไอ จามเนี่ยคือเป็นการที่ระบบ automatic นะครับ มันสั่งการระบบกึ่ง automatic ให้ จามนะให้เกิดความ เกิดระดับของความเท่ากันของภายในร่างกายกับภายนอก ร่างกาย จาม แต่นี้ไอ นี่ก็ขับออกครับ ขับออกจากไหนขับออกจากรวงผึ้งเนี่ยอัมเบร่าเนี่ยใครดูผีชีวะอัมเบร่า ผีชีวะ <laughs> อย่ามามั่วหมด <laughs> เอามามั่วหมด เอามามั่วนะฮะ ก็ จาก รวงผึ้งเนี่ยครับที่มันมีเมือก มันมีอะไรอ่ะมีอะไรไม่รู้แหละ มันถึงได้ <coughs> เห็นไหม <coughs> ก็หลุดเสมหะออกมา เมือก ทีนี้อ้วก มันก็ต้องมาจากรากเหมือนกันนะ เนี่ยใช่ไหมล่ะในวงเล็บ เอาออกมาดังๆนะฮะไอดังเห็นไหมอ้วกดังอ้วกเป็นลมก็ได้ เป็นของได้ยิ่งดี ก็แสดงว่าเจ้านี้แค่ทำ หน่อยเดียวเองอ่ะก็ รากแตกได้ก็แล้วกันอ่ะเอาดิเห็นไหมครับ ก็มันครบองค์เพราะเมื่อวานเพิ่งคุยกันบอกว่ามันไม่ได้นะมันแนวตั้งแนวราบจุดหมุนมันจะหยุดที่ความรู้สึก มันก็ต้องครบกระบวนการมันเป็น องค์รวม แล้วมันล้อไปกับธรรมชาติธรรมชาติมันจะเป็นไปอย่างไรมันก็มีมืดสว่าง เมื่อมีมืดสว่างมันก็ คำโบราณร่วมสมัยคือหมุนรอบตัวเองกับอยู่กับที่ตัวไหนล่ะอยู่กับที่ตัวไหนล่ะ หมุนรอบตัวเองตัวเราหมุนรอบตัวเอง ไหมครับ พอเราหมุนมันก็ไปสะบัดออก หลังจากโล่งเห็นไหมครับก็ ไม่รอ3วัน5วัน7วันแล้วกัน ทันที ไหมครับ เห็นไหม ทันทีเลย เห็นไหม เนี่ย มันทำ กระตุ้นนี่ว่ะ กระตุ้นปุ๊บก็รู้เลยอ่ะเอารู้อะไรรู้สึกได้ รู้สึกได้มีผลลัพธ์เบาเห็นไหมครับ มันต้องคิดตรงไหนอ่ะเอา <laughs> ไม่ต้องเข้าใจ ไม่ต้องคิด ใครโมคิดเวลาเกิดก็ต้องคิดต้องคำอธิบาย <laughs> ไอ้พวก Data ไงครับ ไอ้เจ้านี้เขาไม่ Data เขาไม่เอาเลยเพลงไม่เอาอาเจียนหนูไม่เอาเพลงหนูไม่เป็นเพลงหนูจะไม่เอาจังหวะก็เข้าใจได้ อ้าวอาเจียนเขาไปเห็น เพื่อนๆเขาทำกันต้องมีเพลงอ้าวอาเจียนทำไม คนนั้นคนนี้เขาต้องใช้อย่างนั้นอ้าวมันเป็นเราไหมล่ะ มันใช่เราไหม เห็นไหมครับแล้วเราต้องเป็นเขาไหมล่ะเนี่ย เห็นไหมครับ ก็มันไม่ใช่เขา เราไม่ใช่เขาตัวของเราเป็นตัวของเราเองเราไม่เอาเพลง เพลงมันเป็นอุบาย มันเป็นจังหวะ ล่อเป้า พอติดลมบนมันก็เป็นแจ่วฮ้อนนี่ครับ เห็นไหม มันรู้สึกถึงความรู้สึกของแจ่วฮ้อนได้เลยไหมล่ะถ้าไม่มี เพลงเข้ามาเป็นจังหวะล่อเป้า เพราะถ้าไม่มีเพลงก็เป็นความนึกคิด มันจะหลุดออกจากความนึกคิดหรือว่ามันจะ เขาเรียก observe เมื่อวานภาษาดีมากเลยเห็นกับดู แค่เห็นก็พอไม่ต้องถึงกับดู เห็นไหมครับ เห็นกับดู ก็เลยหมุนต่อ เจอเมื่อย เจอเมื่อย ตัวเมื่อยในการจะเหนื่อยเมื่อยล้านะครับ เพราะว่ามันโล่งไปแล้วมันออกไปแล้วก็คือเมื่อยกลับมา เหมือนมันบีบรัด ภายในนี่ครับมันบีบรัดมันหด เขาเรียกมันย่อขยายอ่ะ มันย่อ ขยาย ย่อขยายเห็นไหมครับ โอเคนะ ไม่งงนะฮะ เมื่อยมาเหนื่อยเมื่อยล้า พอล้าปุ๊บมันก็ต้อง มองว่าเป็นอะไร มองว่า เหมือนกับความรู้สึกมัน ถูกบดขยี้จนถึงที่สุด พอถึงที่สุดเสร็จปุ๊บมันก็จะดับความรู้สึก เห็นไหมแนวตั้งแนวราบจุดหมุนหยุดที่ความรู้สึก มันก็ดับความรู้สึกเพราะมันเป็นสนามความรู้สึกหรือพลังงานความรู้สึกก็ได้ พลังงานหน้าตาเป็นยังไง รู้สึกได้ในตัวเห็นได้ในตาอยู่ในหัวเนี่ยครับนอกตาในตาได้หมดแต่ที่ชัดที่สุดคือที่ตัวเรา เพราะมันเกิดขึ้นกับตัวเราจริงๆ เมื่อเช้าอธิบายแตกแนวราบ อีกท่านหนึ่ง ขับรถอยู่ ขับอยู่ แต่ว่าสองข้างทางมันเปลี่ยนใช่ไหมสองข้างทางจริงไหมจริงนะครับ ทำจริงๆ ทำอยู่จริงๆแต่สองข้างทางมันเปลี่ยนเห็นไหมครับ เนี่ยรอไป13 นาทีกันเนี่ย คำทักทายเจ้าเดียว พยายามอย่าเพิ่งสรุปนะครับเพราะว่าเราไม่ใช่เขา นี่กำลังพูดของ ทักทายของ จดหมายทักทายของ สาวอุบล <laughs> เขาไม่ใช้อะไรเลย <laughs> ใช้ตัวเองหนูจะใช้ตัวเองก็เลยบอกใส่หูฟังไม่ต้องเปิดเพลง ฟังเสียง การหายเข้าออกแล้วก็กระบวนการก็ หมุนไป ก็ สุดท้ายมันหยุดที่ความรู้สึกหยุดที่ความรู้สึกก็หลับ หลับตานะครับเมื่อยนอนแล้วก็หลับตาเนี่ยครับมันหยุดความรู้สึกความรู้สึกมันถูก บีบรัด แล้วก็มาเล่นกับอากาศเนี่ยครับมันก็ตัดโหมดร่างกายเนี่ยครับนอนเสร็จปุ๊บ ซัดอากาศละ เห็นไหมใส่ปื้ดยาวๆสลับ คือหยุด นี่มันไม่ได้ดูดนะครับ หยุดเนี่ยครับมันหยุดไม่ให้เอาเข้าแล้วก็ใช้ที่มีอยู่นั่นแหละ เขาเรียกว่า ใช้กลไกร่างกายในการดึงเพราะเดี๋ยวพอหยุดอากาศยาวๆเนี่ยครับปื๊ดปื๊ดหยุดไปปื๊ดหายไปเลยนะไม่สูบเข้าก่อน มันมีหยุดกับดูดนะครับ อากาศเป็นตัวสำเร็จทุกอย่างนะครับอากาศเป็นทั้งหมดของสรรพสิ่งเลยอะ อากาศเนี่ยอะสำหรับมนุษย์นะ ของสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราก็ได้เดี๋ยวไปสรรพสิ่งมันใหญ่ไป สลับหายอากาศ คำว่าสลับหายอากาศคือเอาอากาศหายเข้าไปก็คือเขาหยุดก่อนแล้วเขามาถึง ใช้กลไก ของร่างกายในการที่คือหยุดปุ๊บกลไก automatic มันไม่ยอมเพราะหยุดเป็นกึ่ง automatic พอหยุดเป็น automatic หยุดเป็นกึ่ง automatic สั่งการเบรก disrupt ขัดจังหวะ พอขัดเสร็จปุ๊บเท่านั้นนะครับถึงจุดหนึ่ง ไอตัว ของ auto มันไม่ยอมกึ่ง auto หรอกครับ เนี่ยถึงบอกว่า หยุดอากาศเนี่ยยากมากที่จะ <laughs> หมดลม <laughs> จะหมดลมหายใจ เห็นไหมฮะ มันจะยากมาก เห็นไหม พอยากมากในการ ที่จะต่อต้าน ออโต เห็นไหม มันยากมากในการต่อต้านออโต แต่เจ้าตัว ของเจ้าตัวคือคนที่เขากระตุ้น ผ่าน ตัวฉันเนี่ยตัวฉันเป็นตัวกระตุ้นเขาไม่กระตุ้นไม่ใช้อุบายในการกระตุ้น เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นจุดนี้มันจึงเป็นความต่างของแต่ละคนที่ เขาเรียก ปักหลักเจอ <laughs> ปักฉันจะตรงนี้ เคยดูหนังอยู่เรื่องหนึ่งอ่ะที่ทอมครูซกับนิโคลคิดแมนเล่นอ่ะ ทอมครูซมาจาก ยุโรปมั้งนิโคลคิดแมนมาจากไหนไม่รู้แต่มากับพ่อเป็นเศรษฐี พ่อนิโคอ่ะเป็นเจ้าของที่ของทอมครูซ <laughs> ทอมครูซโดนเผาบ้าน พ่อเสียโดนเผาบ้าน ก็เลยจะมาล้างแค้น เจ้าของที่ พอมาถึงเจ้าของที่ก็มาเจอนางเอกก็คือนิโคลคิดแมน แล้วทางสหรัฐก็ กำลังอะไรให้คนไปจับจองพื้นที่ ก็ประกาศ คนทั่วอะไรเลยคนทั่วไปอะครับชาวผิวขาว ก็หลายเชื้อชาติเข้าไปจับจองพื้นที่ เนี่ยปักหมุด เนี่ย เข้าไปปักหมุด ออกสตาร์ทพร้อมกันนะ พร้อมกัน ทีนี้เหมือนกับ ก่อนวันจริงเขาก็ไปดูแล้วว่าเขาอยากได้ตรงนี้บ้านตรงนี้มีแหล่งน้ำ แล้วก็เนินตรงนี้ เขาก็ไปดูกัน ดูไปดูมาถึงวันสตาร์ทแข่งก็ออกสตาร์ทพร้อมกัน เห็นไหม มันก็มีม้า วิ่งกันเป็นในหนังนะนี่ในหนังนะเป็นพันๆตัว เป็นร้อยๆตัว ก็สตาร์ทมันก็ไปตามที่ตัวเองต้องการ เห็นไหมครับ ทีนี้คำถามว่าไอ้ความต้องการนี้นั้นนะฮะที่เป็น ด้วยความเร็วเนี่ยโอเคล่ะไปดูมาก่อนเขาต้องไปดูมาก่อน ไปเห็นมาก่อนเนี่ยครับไปดูที่ว่าฉันอยากได้ตรงนี้เขาว่าต้องการตรงนี้ฮะก็คือเคยบอกแล้วว่านั่งรถตู้ไป10คนอยู่ในคันเดียวกัน ขณะที่รถกำลังวิ่ง แล้วก็ให้กระดาษไป1ใบ จากจุดต้นทาง จงโจทย์บอกว่าจงใช้กระดาษและปากการะหว่างจุดต้นทางไปถึงปลายทางนี่ ดูสิ ดูสิ คำถามมีว่าพอถึงปลายทางเปิดกระดาษมาดู เอาสิ่งที่10คน ใช้ปากกากับกระดาษ แต่ละของละคนน่ะมากางแล้วแผ่รวมกันสลับกันอ่าน คำถามมีว่า ไอ้ที่ เหมือนกับต่าง เหมือนกับต่าง y ใส่คำว่า y ทำไมอันตรงนี้แหละครับคือปักหมุด <laughs> โอเคไหมโอ้ที่บายโคตรลากไปทำหาอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เห็นนะ จะลากไปทำหาอะไรอ่ะ เออ เออ ก็ต้องถามคนฟังอ่ะฟังทำหอยอะไร โอเคนะครับ ก็บอกว่าเมื่อยนอนหลับตารู้สึกถึงหยุดอากาศแล้วก็สลับระหว่างหายอากาศก็คือทำให้อากาศหายไป คำว่าหายไปก็คือแปลงอากาศเป็นแจ่วฮ้อนแล้วทีนี้ พอแปลงอากาศเป็นแจ่วฮ้อนแจ่วฮ้อนรู้ได้ไงเป็นแจ่วฮ้อนมันรู้สึกถึงอะไรความรู้สึกนี่ไงมาละ ความรู้สึกคือมันก็ร้อนสิครับชั้นผิวก็ฟูวาบสิครับ ถ้าตัดภายนอกหน่อยก็มีเหงื่อซึมแน่นะมียาชื้นแน่นอนนะสั้นๆช้าๆเบาๆหลับตื่นมาสดชื่นเห็นไหมครับเนี่ย วนมันอยู่แค่นี้แหละชีวิตนี้ <laughs> เอาแค่นี้ปักหมุดได้แล้วก็แค่นี้เพราะมันจับหลักได้แล้วว่ามันไม่เอาเพลงใช่ไหมครับเอาเสียง เสียงธรรมชาติเสียงจริงเลยเสียงเพลงมันเป็นเสียงอุบายมันเป็นภายนอกมันไม่ใช่ธรรมชาติ เพลงมันแต่ง มันเฟก มันเมค มันเป็นสิ่งเทียมเนี่ย มันตัวล่อเป้าเป็น binary เห็นไหมครับ เป็น binary two แต่ของเราเนี่ยคุณสาวอุบลเนี่ยใช้ binary one เห็นไหมครับ แบตจะหมดอีกแล้ว ก็จบคลิปนี้แหละงั้นนะถ้าแบตหมดก็จะได้ เริ่มใหม่นะครับ ใช้ binary ตัวเราเลยเนี่ยครับ binary แปลว่าอะไร binary คือ ไม่อยากใช้คำนี้เลยอ่ะมีตัวเราเมื่อไหร่ปุ๊บมันออกเป็นสองทาง ออกสองทางนี่ binary one แต่มันจำต้องอาศัย binary two ก่อนต้องอาศัยเขาก่อนไม่งั้นไม่รู้เราเป็นธรรมชาตินะครับ นึกออกไหมฮะ พอเป็นเขาก่อน ติดเขาเสร็จปุ๊บจึงจะเริ่ม อะไรอะเหงาเนี่ย binary 2เนี่ยเหงา binary ล่าสุดคือไว้ใจเห็นไหมครับ เนี่ยล่าสุดในตอนเนี้ยที่ไว้ใจกันน่ะแล้ว เชื่อใจกันไม่ได้นั่นแหละครับ binary 2นะครับ พอมัน ผิดใจ มันจึงเริ่มรู้อะไรรู้สึก มันจึงเริ่มรู้สึกแล้วก็อาฆาตพยาบาทไปต่อก็คือมันยังไม่มีตัวแชร์ที่จะมาคือสิ่งสำคัญคือใครอะครับเป็น buddy เป็นกุนซือเป็นโค้ชเป็นครูเป็นตำราเขาเล่าว่าคำโบราณที่จะมาแชร์ให้เกิดการหลุดออกจาก Binary 2ก็ยากก็ไม่ได้ง่ายแต่ตอนนี้เชื่อว่า ธรรมชาติปรับให้มากกว่าเดิมแล้ว หลังจากโควิดมานะครับ เรียกว่า แล้วก็จากแผ่นดินไหวเนี่ยธรรมชาติโควิดมันเป็น สัตว์โลกเนาะ ก็มาพัฒนาสัตว์มนุษย์ พอสัตว์มนุษย์มีคุณสมบัติของ ความพิเศษหน่อย ก็คือ ในภาษาโบราณร่วมสมัยคือพัฒนาได้นี่มีครูบาอาจารย์พูดไว้ใน โลกออนไลน์นะครับ ได้ยินใครมาจำไม่ได้เลยนะ โอเคเนาะก็ยินดีด้วยครับสำหรับการปักหมุดและปักหลักได้สำหรับคนที่เกิดอะไรขึ้นในร่างกายแล้วชอบ ถามคำถามว่ามันคืออะไรมันคืออะไรเขาจะได้รู้เลยว่านี่เห็นไหมคนที่เขารู้สึกได้อย่างเดียวเขาไม่ตั้งคำถาม <laughs> รู้สึกอย่างเดียวโล่งกับแน่น เห็นไหมฮะ เขาโล่งกับแน่นก็ยินดีด้วยครับ ก็ค่อยๆค่อยๆทำไปมันก็จะรู้สึกจำได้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 ก็เพียงแค่เห็นเหตุการณ์เห็นบรรยากาศพอเห็นบรรยากาศก็จำได้จำได้เสร็จปุ๊บทีนี้มันจะบูรณาการรายได้มันก็จะเกิดรายได้ไม่ใช่แค่เฟียสนะครับ ระบบทั้งหมดมันจะเรียง ลำดับเหตุการณ์ทีนี้ระบบเลยนะครับเป็นไปได้ถึง 99.99% ตัวของคนฟังหรือคนที่กระตุ้นครส.ก็จะสามารถ กลับมาเล่าให้อาเจียนฟังแล้วกันว่ามันเจออะไร <laughs> จะไปรู้ได้ยังไงไม่ใช่อาเจียนนึกออกไหมมันเป็นตัวเธอตัวท่านตัวใครตัวคุณ ชัดเจนเนาะ ฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกันฝากไว้เราไม่เข้าใจกันฝากไว้แล้วไม่ต้องประดิษฐ์มันทางตรงและทางอ้อมโลกใบนี้จะได้น่าอยู่ใช่หรือไม่ ครสเจริญความรู้สึก ก็ขอให้เจริญความรู้สึกกันนะครับ มันก็ไม่ได้อยู่ภายใต้เงื่อนไขสุขกับทุกข์นั่นเอง แต่มันก็จะบูรณาการทุกข์กับสุขให้สุขเป็นตัวล่อเป้านะครับ ของอีทุกข์ อีทุกข์เป็นตัวขับเคลื่อนนะครับ เจอกันที่ใต้คอมเมนต์ บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายด้วยเว้ย